ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม พบพ้อกันกับมื้อออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ 2 ตุลาคม 2563 พี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันอยู่วัดอยู่วาพี่น้องผมมื้อนี้กับบ่าวมี ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับแฟนปืนนะพี่น้องเด้อ ชนะ บุกมาชนะหงส์คาบ้านด้วยจุดโทษ 5-4 พี่น้องผม ลิเวอร์พูลก็ตกรอบไปแล้วพี่น้อง ถ้วยคาราบาวครับ มันบ่ขลังเนาะครับถ้วยนี้เนาะ เอา แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพวกที่ออกเหล้า 3 เดือนนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดงดเหล้าเข้าพรรษามื้อนี้ออกแล้วพี่น้องผม จัดให้เต็มพี่น้องผม บ่าวมีกับหมู่กับพวกก็สิจัดให้เต็มคือกันนั่นแหละ กับพวกบ่าวมนตรีก็ได้ เดี๋ยวเฮาจั่งคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเฮาไปเฮ็ดบุญทางในก่อนพี่น้องผม พี่น้องเฮาก็มา มื้อนี้เป็นมื้อบุญออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีก็เลยถือโอกาสมาทำบุญสาธุนำล่ะพี่น้องผม มาเบิ่งว่าประเพณีออกพรรษาทางภาคอีสานเป็นแนวใดพี่น้องผม ไปลุยกันทางในพี่น้องผม ผู้คนฮ้อมสิหนาตา ฮ้อมสิอุ่นหนาฝาคั่งกันล่ะ ส่วนที่พี่ที่น้องเห็นอยู่นี่ เนี่ยพี่น้อง ก่อนขึ้นศาลาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสองหลักนี่ นี่ คือเพิ่นสิแข่งโคมลอดบ่วงพี่น้อง ไว้ใส่โคม แข่งเป็นโคมลอดบ่วงเนาะพี่น้องเนาะ สองหลักพี่น้องผม มีสองหลักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งเบิ่งกันรายละเอียด เอาไป เข้าไปทางในกันพี่น้อง คุณพี่น้อง คนเริ่มหลายแล้ว บ่าวมีถือว่ามาเช้าเด้นี่ แบบนี้ถือว่ามาเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปจักหน่อย คันเฮามาบ่ทันเต็มพี่น้องผม นั่งเต็มกันเลยล่ะทีนี้ หาหม่องซิงบ่ได้เลย มันบ่มีผู้ถ่ายให้เด้อประเด็น นั่นล่ะครับ สาธุชนคนบุญมื้อออกพรรษาพี่น้อง ผู้ลางคนก็ดีใจเยี่ยวเยี่ยวอยู่ ไปสั่งเหล้าไว้ถ่าแล้วพี่น้องผม ไปสั่งเหล้าอยู่สหกรณ์ไว้ถ่าแล้ว กะว่าเฮ็ดบุญออกไปแล้วใส่เต็มๆ เลยพะนะ ไป บ่าวมีถือโอกาส เฮาคือสิบ่ทันเข้าแถวดอกเนาะ ใส่ไปน้องเนาะ ใส่ไป ยังไม่ได้ใส่นะคะ ยังไม่ได้ใส่ค่ะ เอาไป อุ่นหนาฝาคั่งครับมื้อนี้ สาธุชนคนบุญหลายขนาด หลายแบบบ่บรรยะบรรยัง เข้าไปเบิ่งบาตรกัน เฮียคู่ก็มาแล้วเด้พี่น้อง เฮียคู่ก็มาแล้วครับผม ใส่คุณแม่ใส่แล้วหรอบ่ นี่แหละครับ เอาเลยครับ ขออภัยหลายๆ ขอถ่ายเนี่ย พ่อออกสินั่งเท่าต้นหนาเนาะครับเนาะ พ่อออกพวกผู้อาวุโสเพิ่นสินั่งต้นหนา โอ้ย คนต่อคิวพี่น้อง คนต่อคิวกันเต็มเลย เป็นจั่งใดล่ะพี่น้องผม ต่อแถวกันอยู่พุ้น บ่ทันได้ใส่ อันนี้เป็นแค่หมู่บ้านเดียวเด้พี่น้องผม เฮ็ดบุญบ้านไผบ้านมันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นบุญบ้านไผบ้านมัน เดี๋ยว ผู้ถ่าเอากะถ่าเอา เดี๋ยว บ่าวมีขออนุญาต ต่อคิวคนก็มาหลายเรื่อยเนาะ เราก็ได้ นี่ล่ะพี่น้องผม บาตรมีจักองค์กะนับบาตรใส่เนาะพี่น้องเนาะ ขนมนมเนย ขนมนมเนย ใส่คุณแม่เอาเลยครับ ขออนุญาต บาตรคำหลายๆ คันมันขวางก็ได้ ใบหน้าสีหน้าแต่ละคนนี่อิ่มบุญ อิ่มบุญเด้พี่น้อง ยิ้มเป้ยเป้ยตัว ครับ เอาบรรยากาศให้เบิ่งรอบๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศให้เบิ่งรอบๆ เกี่ยวกับประเพณีบุญบ้านเฮา เดี๋ยวคนก็เต็มวัดพี่น้อง คือบ่ทันมานี่อีกหลาย เดี๋ยวนี้มาแค่ 20 เปอร์เซ็นต์เด้พี่น้อง ของหมู่บ้านเฮา มาบ่ถึง 50 เปอร์เซ็นต์ดอก ทยอยกัน คันซั้นกะสิใส่ยาก บ่าวมีอีกจักหน่อยจั่งสิใส่ดอก ของกะเตรียมมาอยู่เด้ นี่ขนมนมเนย กล่องข้าวกะมี ไปไหว้พระก่อนเนาะคุณแม่เป้ โอ้ นี่แหม เป็นตาแซ่บแต่ข้าวนมหมกนะ
จ้า แซ่บพี่น้อง
ยิ้มบ่ครับ
ยิ้มนะ ยิ้ม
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 <laughs> คุณหมอโกนะครับเนาะ จ้า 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 ยิ้มแย้มแจ่มใสน้องเค้ก โอ้ย ผู้ใดก็มีแต่ยิ้มละมื้อนี้ หน้าบูดบ่แม่นดอกพี่น้องผม แม้กระทั่งคุณแม่นายกยังยิ้มเลย เห็นบ่ครับ <laughs> คุณแม่นายกก็ยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่พุ้น สิมาวัดมาหน้าบูดไผสิมาเป็นเนาะครับเนาะ ส่วนสำหรับอาหารของเฮากะทางพี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีบ่ได้มา แผนกแม่ครัวเฮาอยู่พี้ มาวัดบ่าวมีเข้าทะลุให้ถึงทุกหม่องพี่น้อง ขออนุญาตได้เด้อครับเด้อ ตายเนี่ย โอ้ย แกงปลาใส่ยอดผักติ้วพี่น้อง แกงปลาใส่ยอดผักติ้ว ต้มไก่ก็มี อ่อมปลาก็มี มีผ้าหนึ่งเด้นี่ ป่น ผัดกะเพราปลาหมึก แกงอ่อมบักเขือ อ่อมกบ น่าสนใจป่นเนาะพี่น้องเนาะ กับแกงไก่เฮา อันนี้เป็นสำรับสำรับหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสำรับสำรับหนึ่งให้พระคุณเจ้าเฮา มีจักองค์บุนี่ นี่แหละครับ ไปเรื่อยๆ เบิ่งเรื่อยๆ อ่อมไก่พี่น้องผม อ่อมไก่แม่นเป็นตากินพี่น้อง บ่าวมีก็บ่สิได้ถ่ากินข้าวอยู่บ่ เป็นผ้า เป็นผ้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นผ้า เป็นผ้าอยู่ ทางแม่ครัวเฮาก็ได้จัดการยังกินรวมอยู่พุ้น ส่วนด้านนอกเฮา ส่วนด้านนอกเฮาก็ยังคนบ่ทันบางพี่น้อง บ่าวมีไปใส่บ่ทันได้ คนบ่ทันบาง ให้เพิ่นจัดการให้เรียบร้อยก่อน ให้คนเต็มศาลาก่อน เฮาเก็บเอาภาพเอาบรรยากาศ อันส่วนทางนั้นก็ไว้สำหรับคนเบิดลมหายใจเนาะครับเนาะ แม่นผู้ใดเบิดลมหายใจก็ได้มานี่เบิดคู่คนละพี่น้องผม คันบ่เอาไว้เฮือนให้มันบูดมันเน่า แผนกทางนี้ก็ โอ้ บุกตะลุยมาฮอด ตะลุยมาฮอด ฮอดครัวพี่น้องเอ้ย ทางนี้เป็นครัว ไปเรื่อยๆ พี่น้องผม มื้อบุญจังซี่นี่ บ่าวมีบ่ได้คาดหวังยอดวิวคนสิเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายพี่น้องผม แต่ว่าเฮ็ดบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบุญ เฮ็ดศีลนำกัน ใส่บาตรหยาดพกพี่น้องผม ตามประเพณีวิถีพุทธของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตามประเพณีวิถีพุทธของเฮา มาก็ก้มกราบพระส่วนตัวล่ะ แล้วก็ไปใส่บาตรหยาดพกพี่น้อง ให้มันแล้ว เดี๋ยวบ่าวมีสิใส่ทีหลัง สิได้พักคลิปแล้วก็สิใส่ไว้ทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ คนหลาย เอาพ่อใหญ่ขึ้นไปก่อนเลยครับ ใส่แล้วก็ลงมาสั่นตัวละพี่น้อง เอาเดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตกราบพระจักคราวเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตกราบพระจักคราวแล้วก็ขอใส่บาตรจักคราว จั่งมาถ่ายทำต่อเด้อพี่น้องเนาะ เนื่องด้วยว่าบ่มีตากล้องสำรอง ผู้ใดสิถ่ายบ่าวมีตอนใส่บาตรได้พี่น้อง ก็สิแม่นบ่าวมีผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับ น้องเปรี้ยวเฮาพี่น้องผม ดึงผ้าดึงแมสลงจักหน่อย สวัสดีจ้า มาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีล เฮ็ดจั่งใด เอฟซีเบิ่งเอาเด้อ เอฟซีเด้อ ผู้ใดเอฟซีน้องเปรี้ยว คุณหมอเนาะครับเนาะ ร่วมด้วยหมู่พวกเพิ่นไป เพิ่นฮ้อมสิแล้วแล้ว
สืบทอดไป แต่ว่า
เอาพี่น้องผม นี่แหละครับ ก็เป็นสาธุชนคนบุญทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะเดี๋ยวเบิ่งกัน บริเวณทางนอก ทางใน วัดทางยโสธรพี่น้องผม วัดทางยโสธรเนาะพี่น้องเนาะ โบสถ์ก็งามงามพี่น้อง ทางพุ้น
การของ
นี่ชาวบ้านเฮาก็มาบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องเด้อ ต้องถ่าชาวบ้านนำก่อน
มันยังถือว่าแน่นพอสมควรแล้วก็ไป แน่นพอสมควร เพราะว่า
นี่ล่ะพี่น้อง มื้อแลงได้เบิ่งกันแน่นอน บ่าวมีพามาอาจสิถ่ายทอดสดนำพุ้นล่ะพี่น้องผม ปล่อยโคมลอดบ่วงเนาะพี่น้องเนาะ สูงอยู่เด้นี่ ปล่อยโคมลอดบ่วง บรรยากาศก็ตามที่เห็นพี่น้องผม โบสถ์ก็งามงาม โบสถ์วัดบ้านอันนี้แม่พี่น้องผม เป็นศีลเป็นไอ้นี่ ศาลาเพิ่นก็ต่อออกมา พญานาคก็มีพี่น้อง ผู้ฮอกก็มาก็มี เดี๋ยวบ่าวมี มีแต่พระพุทธรูปพี่น้องผม ประจำวันเกิดก็มี บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหม่องยังกิน เฮาสิได้จองไว้นะพี่น้องเนาะ บัดเทื่อเพิ่นสันแล้ว เฮาสิได้จองไว้ว่าเฮาสิเอาอันใด <laughs> โอ้ ใส่แล้วเพิ่นเอามาพี้ตัวนี้ ใส่แล้วเพิ่นเอามาพี้ เบิ่งมุมนี่บาดพี่น้อง มาเฮ็ดบุญทั้งที่ปีละเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดบุญทั้งที่ปีละเทื่อ เฮาก็อยากได้ภาพบรรยากาศที่สุดๆล่ะให้พี่น้องได้เบิ่งกัน พระคุณเจ้าก็อยู่ทางพุ้น ครับพี่น้องผม ก็ได้เสร็จสิ้นกันไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับประเพณีเฮ็ดบุญมื้อออกพรรษาพี่น้องผม ออกพรรษาลาพระเจ้า ได้เสร็จสิ้นไปแล้ว แล้วก็บ่าวมีขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจา เยียท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แค่เฮ็ดจังซี่พี่น้องเบิ่งก็ดีใจแล้วพี่น้องผม บ่ได้คาดได้หวังว่ามันสิยอดวิวจังซั่นจังซี่ เอฟซีเฮาก็ได้แสดงความเป็นห่วงเข้ามาอยู่ บางท่านก็ขอบคุณหลายๆ บ่าวมีบ่ได้คิดหลายดอกครับ เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าอันใดมันน่าสมควรที่อนุรักษ์ไว้จังซั่นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ หมาก็กวนพี่น้อง คือเป็นจังซี่ เอ้า พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม
ทางผู้ใหญ่บ้านหรือว่าทางแม่นายก มีแนวไปคุยก็เอาไปได้ ไม้สายนั่นน่ะ สายแดง เอาไปใส่ ทางนี้ช่วงเขาบ่